ถามเลยครับ
สุริยราชัน
ของโมโห นี่ครับมาออกศึก นะครับ
สุริยราชัน ทำกับพ่อแบบนี้ทำไมลูก
มึงไม่ใช่พ่อกู กูรู้ความจริงหมดแล้ว อมาตย์อมิตรบอกกู พ่อที่แท้จริงของกู นั่นคือเสด็จพ่ออายันคนที่มึงกับพี่มึงฆ่าตายไง
สุริยราชัน ในเมื่อเรื่องมันได้มาเกิดขึ้น พ่อยอมรับก็ได้ลูก ว่าพ่อเทวัน ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของลูก อารยัน อารยันเขาก็ไม่ใช่พ่อของลูกเช่นกันสุริยราชัน
อารยันไม่ใช่พ่อกู แล้วใครคือพ่อกู
พ่อของเจ้า จริงๆแล้ว เขาคือ
ช้าก่อนคุณคำเทวัน เจ้าอย่าลืมสัญญาสามข้อ รู้แล้วอย่าบอกใคร รู้แล้วอย่าบอกใคร
ใครพ่อกู มึงบอกกูมาสิ
พ่อบอกเจ้าไม่ได้ สุริยราชัน
บอกไม่ได้ ก็มึงจะบอกได้ยังไงไอ้เทวัน ก็พ่อของกูคือองค์อารยันจริงๆกูไม่คิด ว่ากูสุริยะราชันจะรู้ความจริงได้เร็วขนาดนี้ มึงถึงไม่เตรียมแผนการที่มาหลอกกู ตลอดเวลา ยี่สิบ ปี มึงโกหกว่าเป็นพ่อกู
สุริยราชัน
ขืนใจแม่กู ฆ่าพ่อกูตาย แล้วปิดปากเป็นความลับ มึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหลอกกูไอ้เทวัน คนอย่างมึงทำทุกอย่างเพื่อหลอกกูได้ดูดิ ขนาดผมงอกมึงยังทำมาหลอกกูเลยเนี่ย
จะให้พ่อทำยังไงได้นะลูก ก็ให้พ่อมาเล่นเป็นคนแก่ พ่อก็เลยต้องทำผมงอกเขียนหนวดที่มันดูแก่ๆถ้าไม่แต่งให้แก่แล้ว หนูก็แก่กว่าพ่อบานเลย
ไอ้เทวัน มึงพูดอะไรเนี่ย
โธ่
มึงเป็นเด็กอยู่
อยากเล่นเป็นคนแก่ก็ไม่บอกกันดีๆ
ไอ้เทวัน
แต่งเสมือนเลย
อะไร เหมือนที่ไหนล่ะเป็นเด็กอยู่ เดี๋ยวเห็นดาบไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปฉีดโบท็อกซ์แล้ว
แพ้นมใช่ไหมลูก สุริยราชัน ฟังพ่อนะลูก ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อเลี้ยงลูกด้วยความรัก ด้วยความหวังดี พ่อเทวันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงก็ตาม แต่พ่อก็เลี้ยงลูก ไม่เคยคิดร้ายต่อลูกเลย พ่ออยากให้ลูกมีสติ ไม่อยากให้ลูก ต้องมาคิดผิดทำอะไรผิดผิด เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ ของไอ้คนชั่วที่มันชื่อว่าอามารามิ มันไม่ได้หวังดีต่อเราเลยนะลูกนะสุริยราชัน มันเป็นคนอื่น
มึงหยุดพูดได้เทวัน
ฟังพ่อเถอะลูก เชื่อพ่อเถอะนะสุริยราชัน
จะไม่ฟังมึงอีกต่อไป มึงพูดมา ลำเลิกบุญคุณที่มีต่อกูใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
มึงบอกว่ามึงเลี้ยงดูกูมา จริง กูไม่เถียง มีคุณต้องทดแทน มีแค้นต้องชำระ
สุริยราชัน
ถ้าบุญคุณมึงมันมากล้นกะลาหัวกู ก็ได้ ฟังคำกูให้ดี สิบนิ้วของกูสุริยะราชัน จะขอกราบไหว้มึงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วต่อแต่นี้ไป บุญคุณระหว่างมึงกับกูให้มันขาดกันมึงอย่ากลับมาสู้กู
สุริยราชัน